ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็เอา หลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งก็เป็น พระจากบรรพบุรุษนะครับที่ท่านมีไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผม ก็ไปค้นเจอก็เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็อาจจะ รบกวนสายตานะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ผม ไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมบางครั้ง มัวไปเลยนะครับผมก็แปลกครับ หรือว่าท่านไม่อยากให้ถ่ายหมอครับหรือยังไงไม่ทราบนะครับผม นี่จะเป็นเนื้อทองอย่างที่ผมว่านะครับ จะเป็นเนื้อทอง บวบหรือเป็นเนื้อทอง ยังไงไม่ทราบนะครับ บางครั้งผมก็คิดว่าเป็นเนื้อ พอไปจับนะครับจะเป็น สองประกายนะครับเหมือนทองคำนะครับผม แต่โทรศัพท์ผมนี่ก็แปลกครับ สีสัน อีกเครื่องหนึ่งที่ผมทำคลิปนะครับจะเครื่องนั้นจะดีครับ กล้องนะครับไอ้เครื่องนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่นะครับก็คือหน้าตาท่านนะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมอาจจะทำให้ ตาลายลายตานะครับผม นี่ครับจะเป็นเนื้อทองอย่างที่ผมว่านะครับ ก็มีการ ยุบเหี่ยวย่นอยู่นะครับผม แล้วก็ ที่ดำๆนะครับ เหมือนกับ ทาสีหรือลงรักนะครับผมไว้นะครับ ก็เลยปะปนกันไปนะครับผม แต่ข้าก็ดูแล้วไม่ใช่สนิมนะครับผม เป็นเหมือนกับ ลงรักไว้นะครับผม นี่เขาจะเป็นเนื้อทองแบบนี้นะครับ ถ้าเราสัมผัสมากๆนี่ก็ วาวแวบนะครับแวบวาวอ้าวเอา วูบวับขึ้นมาได้นะครับผม ถ้าสัมผัสนะครับ หรือถูนะครับผม ก็จะมันวาวขึ้นนะครับ ผมก็สงสัยอยู่ครับว่าเอ๊ะเป็นเนื้อทองแบบไหนนะครับผมซึ่งพระผมนี่ก็แปลกนะครับ ที่ บรรพบุรุษสะสมไว้นี่ครับแปลกครับ บางครั้งผมยังคิดว่าอยากให้ไปร้านทองนะครับให้เขา ตรวจเช็คดูให้นะครับว่าเป็นทองอะไรนะครับผม หรือผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยก็เป็นการดีนะครับผม โอ้กล้องผมนะครับไม่รู้เป็นยังไงไม่ทราบนะครับผมอาจจะตั้งค่าไม่ถูกนะครับ ดูแล้วแบบ ขำดำไปก็มีนะครับผม นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็สวยอยู่ครับผม ก็เห็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ทำคลิปไว้นะครับ ที่ท่านเล่า ประวัติที่ท่านไปสัมผัส ใกล้ๆวัดนะครับคนใกล้ๆวัดนะครับ วัดบางคลาน นะครับผม ก็ว่ามีการสร้าง แรกๆเป็นเนื้อดินก่อนนะครับผม ปั้นเป็นรูปหล่อท่านนะครับ ก็คงแตกหักง่ายนะครับก็เลย เห็นว่า ยุคสองนี้เป็น เนื้อตะกั่วนะครับ ก็น่าจะเอาลูกแหลูกมองนะครับที่อยู่ ใกล้ๆ ชุมชนแถวนั้นนะครับ มาหล่อเป็นพระท่านนะครับผม แล้วก็ค่อยมาเป็น เนื้อทองผสมกับเนื้อทองเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกแล้วก็ยังไงก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ผมก็ดูตามที่คลิปอาจารย์หลายๆท่านที่ ไปสัมผัส คนใกล้ๆวัดนะครับผม เป็นประวัติทางวัดนะครับ นี่ครับจะเป็นฐานท่านนะครับ โทรศัพท์ผมก็ ไม่ค่อยชัดนะครับมืดนะครับบางครั้งครับ นี่ผมจะลองเปิด แฟลชดูครับผมลองดูนะครับ โอ้ยิ่งไปกันใหญ่นะครับผม ไม่ได้ครับสะท้อนนะครับผม ยิ่งไปกันใหญ่นะครับผมแต่ก็พอเห็นอยู่นะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแบบนี้นะครับผม โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งผมก็มีปัญหานะครับมันถ่ายทำไป พอถ่ายเป็นคลิปมัน อันนี้ไม่ได้นะครับ ส่งไม่ได้ครับผมไม่รู้เป็นอะไรครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทอง เนื้อทองอะไรนะครับ ก็ได้แต่ เตะเข้าตัวเองครับ <laughs> เข้ากลางตัวเองครับทองคำครับ หรือเป็นทองบวบที่ว่านะก็ไม่ทราบนะครับผม ยังไงเผื่อผู้รู้ก็ ชี้แนะด้วยนะครับผม นี่ครับ ผมว่าก็สวยอยู่นะครับผม สวยนะครับ นี่เส้น ผ้าจีวรท่านนะครับผมจิ้มนะครับเข้าไปข้างในเลยนะครับผม สวยอยู่ครับ เป็นเนื้อ เหนียวย่นยุบๆนะครับ <laughs> ภาพผมก็แปลกนะครับแต่ละองค์ที่เอามาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ แปลกมากๆครับเนื้อพระนะครับ ก็ยังทำคงไม่ว่ากันนะครับก็เป็นพระจากบรรพบุรุษที่สะสมไว้ให้นะครับผมให้ลูกให้หลานนะครับ มีอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้มาครับมาฝากนะครับผม เผื่อมีใครมีอันนี้ก็ ชี้แนะด้วยนะครับผม มีความรู้มีอะไรนะครับผม ก็ชี้แนะได้นะครับผม นี่ครับ ขอกระลึกนะครับผม พูดอะไรก็กลัวพูดผิดอยู่เหมือนกันนะครับผม ครับผู้เข้ามาก็กดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น หล่อช่อนะครับผม สวยครับผมว่านะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองนี้ครับ สวย ก็เป็นพิมพ์นิยมอยู่ครับผม แต่สำคัญว่าเนื้อทองนี่ครับเป็นทองอะไรครับ <laughs> แต่ถ้าไปเป็นทองคำนี่โอ้สุดยอดนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม โอ้สายตานะครับ บางครั้งก็นี่มาก็นี่นะครับผม ครับกล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ นี่ผมเปิดแฟลชก็เลย ก็ ดูชัดเจนกว่า ไม่เปิดแฟลชนะครับ นี่ครับ เนื้อทองท่านนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ เปียกนะครับผมเป็นเนื้อทองที่เปียกๆนะครับ ผมจนคิดว่าจะไปร้านทอง ให้เขาตรวจดูให้เป็นทองอะไรนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับมาทำคลิปให้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็รบกวนสายตาอัน มีค่าแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ให้หลวงพ่อเงินนะครับปกปักรักษาทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอยู่ดีมีแรงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ